การพูดเปิดแบบไม่เปิด หรือการ opening แบบ advanced ค่ะ อันนี้เราเรียกว่าขั้นสูงนิดนึง การกล่าวเปิดหรือการเปิด presentation หรือเรียกว่า opening แบบปังๆนะคะ แทนที่คุณจะมาปุ๊บ แล้วคุณจะเปิดด้วย quotation หรือคำคม หรือ statistic หรือคำถามอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราไม่ได้พูดคำนั้น ก่อนที่เราจะพูดอะไรเราพูดคำแรกเลย ก่อนที่ดิฉันจะนำเสนอหรือก่อนที่เราจะเปิดคลาสหรือก่อนที่เราจะพูดถึงสิ่งที่เรากำลังจะนำเสนอนะคะผมขอเล่าเรื่องอะไรให้คุณฟังนิดนึง แล้วคุณก็เล่าเรื่องค่ะ เล่าเป็น story เลยว่าวันก่อนผมไปทำอะไรมามีเรื่องอะไรอย่างนั้น เวลาที่คุณเล่าเรื่องเนี่ยนะคะ มันเหมือนคุณกำลังปูทาง เพื่อให้คนเขาคิดตามคุณ ตอนนั้นนะคุณได้เปิดไปแล้วนะคะ แล้วคุณก็จบเรื่องเล่าด้วยคำว่า และนี่คือสาเหตุที่ทำให้ผมมาเจอคุณวันนี้ แล้วคุณก็กล่าวเปิดใน Presentation ของคุณนะคะว่า Presentation ของคุณคือเรื่องอะไร ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยนะคะมันแบ่งเป็น 3 ส่วนนะคะ ส่วนแรกคือพูดว่าก่อนที่เราจะเริ่มนำเสนอ part ที่ 2 คือเล่าเรื่องที่เป็น background ของคุณเป็น storytelling ให้เขาหน่อยอยู่ตรงกลาง แล้วปิดด้วยประโยคที่พูดว่า และนี่คือสาเหตุที่ทำให้ผมนำเรื่องนี้มาเสนอค่ะ เนี่ยไอ้ก้อนเนี้ยเราเรียกว่ากล่าวเปิดแบบเหมือนยังไม่เปิดนะคะ สิ่งที่มันดีก็คือมันทำให้คุณเองไม่รู้สึกกดดันว่ามันเครียดมันกดดันมันเอ๊ะมันจะเริ่มต้นเอ๊ะมันยังไงดีมันกึกกักกึกกักอยู่แบบนี้ และคนฟังเองก็จะไม่รู้สึกว่าอ่ะคุณเริ่มแล้วแต่เขาจะอินเข้าไปกับเรื่องที่คุณเล่า และเป็นการตั้งคำว่า why you are here ได้ดีมากๆเลยนะคะ ในการ opening แบบยังไม่ opening ค่ะ